เปลี่ยนว่าเราคอยอยู่กับบักแจ็ค บ่ไว้ปีหน้าเปลี่ยนกันเอาบ่
เออ
แต่ว่าตะกี้เราสิมักน้ำบ่นั่นน่ะตะกี้เราเว้าอยู่แล้วว่าเขามาขายบ่ได้ราคา ใช่ไหมตู้โซนมาขายคือได้ราคาอยู่ปีมัน
ข้าวหยังอันนี้ฮะ
เข้ากลางสมัยไหมเขาว่า
กลางไม้บ่
ครับแม่น
บ่แม่นกขยี่สิบบ่
ขอยี่สิบเด่นนั่นก็ โอ้ยก็ สิบ่เดียวกันบ่เข้ากลาง
กขยี่สิบอันเฮาแต่เก่าแต่ก่อนนั่น
แม่น
ที่เคยเอามาใส่น่ะนะ
แม่นอยู่มันก็สิแม่นยาวกว่านี้
แต่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่บ่อันนี้ก็คือห่วงดีแท้
โอ้ยมากเต็มนี่มันเด่นมากเต็มนี่
เนาะก็จังว่าอยู่มาเห็นป้านมันคือห่วงดีแท้
เปี้ยกับบักแจ็คบอกอยู่ที่แรกว่าจะขอเสียให้เปี้ยกันเนาะเพราะว่าเขาคนมันเป็นโรคไหลมันตายไหล
เออ
จะได้สีกระซ้อมเนาะ
เออเออเออคัก
เปี้ยกันเนาะว่าซั่น
เข้าทาอยู่ห่วงมันดีอันนี้
เข้าอันเดียวกันนี่แหละ เขาลงคว้างเขาจะเสียนะอันเดียวกันมันไหนมันเดียวมันน่ะ
เออโอ้เข้าท่าไว้
อีกายเขาได้เจ็ดสิบกระสอบพวกน่ะ
เฮ้
หน้าห้าไร่เจ็ดสิบกระสอบ
หน้าหาไรได้เจ็ดสิบ
ปีนี้สิประมาณห้าสิบนี่แหละห้าสิบกว่า
เจ็ดสิบนั่นถือว่าได้หลายแม่นบ่หาไรเจ็ดสิบ
ว่านาโค้งเนาะ
โอ้แม่นอยู่ดอก
ว่านาโค้งนี้มันก็สุดยอดเลยนะ
<laughs>
ปีกายมันเรียนนี่แบบนี้แหละเขาคนน่ะ
เออ
ปีนี้นะนะเป็นโรคเป็นวัวเป็นอย่างกันมันโรคไปสิเนิน
มันเป็นโรคเป็นโรคคือกันอยู่ที่ปีนี้ คน
เช่นเนี่ย
คนก็เป็นโรคหลายแต่เขาอีเตี้ยอะไรจากเป็นโรคหลาย
แม่น หน้าดำมันก็เป็นให้เป็นไรเขาจุ่มธรรมดา
มันดำเอาที่นี่ตัวนี้เนาะ
ว่านเลยควันควันเลยพ่นให้มัน
วาน บ่
เออควันเลยพ่นพ่นให้มันเลย
คือพ่นพอดีคักแท้
จังแหละบ่รู้
<laughs> ว่ามันดำนี่เด้นี่ เออเข้าท่าอีหลี เปิดภาพมาตอน เช้าพี่น้อง ลุงไล่กับวัติลงไปพุ่นละ ทงหน้า มื้อนี้กระแดดเจแดดเจ้งโอ้ยแดดเทแดดว่า อากาศทักทายสวัสดีเด้อสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องลุงไรอีสานบ้านเฮาคือเก่าคือเดิม พุ่นละ สิลงไปทงหน้า ไปซอง เบิ่งเข้า ว่ามันออกซ้ำใดแล้ว เบิ่งของข้าเจ้าผัดคืออยากสุกเหลืองล่ะ ปะไปเบิ่งน้ำกัน ปาดตะ คือมาแดดมาแจ้งเถอะพี่น้องลงมาทงนา แดดแจ้งจังปัง อ่ามาฮอดหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาเบิ่งข้าวบ้าน โอ้ งามอยู่พี่น้อง ย่างลงมาเบิ่งทางใต้ผักคือไปอีกแบบหนึ่งบาด ฮะ เป็นข้าวเตี้ย อ้าย หญ้า หญ้ากับอันนี้ บ่ได้ ลงมาทางใต้ดนเติบ พา พี่น้องไปเบิ่ง บ่ ก็บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย บ่บ่งามปานใด โอ้ทั้งทั้งพูนผักไก่ สิได้เกี่ยวล่ะ เหลืองล่ะ เฮ้ ของคนอื่น โอ้ห่วงตัวโสดเต็ดเศษดีแท้ โอ้ คัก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  เพิ่นใกล้สิได้เกี่ยวแล้วพี่น้องสุก ยังบ่ทันได้เต็มที่ปานใด โอ้ ห่วงข้าวตัวสดติเศษอยู่ เพิ่นใกล้สิได้กินข้าวใหม่แล้วของลุงไรฮกกระทอก มาเบิ่ง ลุงไรฮกกระทอกพี่น้อง อีกอันหนึงนั่นทั้ง เป็นข้าวเตี้ย บัดนี้แห้งเตี้ยคักบาดนี้ เบิ่ง โอ้ย เตี้ยคักเตี้ยนี่ หญ้าก็บ่มา เออ หญ้าก็ หญ้าบ่มาถอนออกให้บาด
มาละมาละหญ้าเย็ดเดือนนั้นมาละเอ้ย
ตาย
มันแน่เขาบ่แจ้งงามเลย
เนาะ
เปลี่ยนว่าเราคอยอยู่กับบ่แจ๊ก บ่ไว้ปีหน้าเปลี่ยนกันเอาบ่ แต่ว่าตะกี้เราสิมักน้ำบ่นั่นแหละตะกี้เราเว้าอยู่แล้วว่าเขาเอามาขายบ่ได้ราคา ใช่แล้วตู้สวนมาขายคือได้ราคาอยู่ปีมัน
ข้าวหยังอันนี้ฮะ
เข้ากลางสมัยใหม่เขาว่า
กลางไม้บ่
ครับแม่น
บ่แม่นกขยี่สิบบ่
ขอยี่สิบเด้แม่นก็ โอ้ยก็ สิบ่เดียวกันบ่เข้ากลาง
กขยี่สิบอันเฮาแต่เก่าแต่ก่อนนั่น
แม่น
ที่เคยเอามาใส่น่ะนะ
แม่นอยู่มันก็สิแม่นยาวกว่านี้
แต่อันนี้อันนี้อันนี้ไม่บ่อันนี้ก็คือห่วงดีแท้
โอ้ยมากเต็มดีมันมันแดงมากเต็มดี
เนาะก็จังว่าอยู่มาเห็นป้านมันคือห่วงดีแท้
เปี้ยกับบักแจ๊กบอกอยู่ที่แรกว่าจะขอซื้อให้เปี้ยกันเนาะเพราะว่าเขาคนมันเป็นโรคไหลมันตายไหล
เออ
จะได้ซื้อกระซ้อมเนี่ย
เออเออเออคัก
เปี้ยกันเนาะว่าซั่น
เข้าทาอยู่ห่วงมันดีอันนี้
เออเข้าอันเดียวกันนี่แหละ ก็ลงควางเขาจะเสียไหมอันเดียวกันมันไหนมันเดียวมันน่ะ
เออโอ้เข้าท่าไว้
อีกายเขาได้เจ็ดสิบกระสอบพวกน่ะ
เฮ้
หน้าห้าไร่เจ็ดสิบกระสอบ
หน้าหาไรได้เจ็ดสิบ
ปีนี้สิประมาณห้าสิบนี่แหละห้าสิบกว่า
เจ็ดสิบนั่นถือว่าได้หลายแม่นบ่หาไรเจ็ดสิบ
ว่านาโค้งเนาะ
โอ้แม่นอยู่ดอก
ว่านาโค้งนี้มันก็สุดยอดเลยนะ
<laughs>
ปีกายมันเบียนนี่แบบนี้แหละเขาคนน่ะ
เออ
ปีนี้นะนะเป็นโรคเป็นวัวเป็นอย่างเป็นมันโรคเป็นสมุน
มันเป็นโรคเป็นโรคคือกันอยู่ที่ปีนี้ คน
เปลี่ยนเนี่ย
คนก็เป็นโรคหลายแต่เขาอีเตี้ยอะไรจากเป็นโรคหลาย
แม่น หน้าดำมันก็เป็นให้เป็นไรเขาจุ่มธรรมดา
มันดำเอาที่นี่ตัวนี้เนาะ
ว่านเลยควันเลยพ่นให้มัน
วาน บ่
เออควันเลยพ่นพ่นให้มันเลย
คือพ่นพอดีคักแท้
ยังไงบ่รู้
<laughs> ว่ามันดำนี่เด้นี่ เออเข้าท่าอีหลี ลุบอันนี้นะโอ้ยมันบ่ดึงหญ้าออก เตี้ย เพิ่นออกมานะวังหัน โอ้สายพันธุ์มาใหม่แบบนี้นี่เข้ากลาง เม็ดน้อยๆ งามอยู่พี่น้อง จักพันธุ์หยังอันนี้บ่ได้ถามเขาเจ้า ผู้น่ะห่วงพี่น้องเอ้ย ปาด ห่วงไงยังไง จักมันพันธุ์หยัง ไปไปไปขึ้นเมื่อมานี่ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ขอขอบคุณขอบคุณที่ติดตามรับชม ช่องลุงไรอีสานบ้านเฮาแต่ต้นจนจบ เอาสำหรับมื้อนี้ลุงไร ลาไปก่อนสวัสดีครับผม